สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้านิตปูนปั้นเมียฝรั่งอเมริกาค่ะ สำหรับคลิปนี้ ไม่หลับไม่นอนกัน หรือไง อันที่จริงแล้วก็อยากจะหลับ ก็อยากจะนอนเหมือนกัน นะคะเพื่อนๆ แต่ บางที มันก็ ทำไม่ได้ค่ะ เกิดจากอะไร เดี๋ยวตามมาฟังป้านิดกันค่ะสำหรับคลิปนี้ เป็นเรื่องจริงไม่ดราม่านะคะเพื่อนๆ ก็คือ อาจากที่เพื่อนๆรู้เกี่ยวกับ อาการป่วยของคุณลุง จากการ กระเพาะ ปัสสาวะติดเชื้ออย่างรุนแรงนะคะ ในช่วงเวลาที่คุณลุงแอดมิดโรงพยาบาล ห้าคืนในตอนนั้นที่ป้านิดไม่ได้ลงคลิปนะคะ ก็คือ เป็นช่วงที่ กระเพาะปัสสาวะของคุณลุงติดเชื้ออย่างรุนแรงค่ะ แล้ว หลังจาก แอดมิด หลังจากกลับมาอยู่บ้าน ก็มีอยู่คืนหนึ่งนะคะที่ ปกติแล้วเนี่ยก่อนที่เราจะเข้านอน เราก็แค่ กอดกันธรรมดาแล้วก็หอมแก้มกันแล้วก็บอกว่ากู๊ดไนท์แค่นั้นเองนะคะแล้วต่างคนต่างนอนค่ะ แต่ มีอยู่คืนหนึ่งนะคะที่ คุณลุงเขา กอดป้านิด แล้วเขาก็บอกว่า คืนนี้ขอนอนกอดทั้งคืนนะ ป้านิดก็ มีมีอะไรมีลางสังหรณ์อยู่ในใจนะคะว่าเอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น แต่ป้านิดก็คิดเพียงแค่ว่าคุณลุงเขา เขาอาจจะเป็น เพราะว่าเขา ไม่สบายใจหรือเปล่าอะไรแค่นี้นะคะ คุณลุงเขาก็ บอกป้านิดนะคะบอกว่านอนเถอะนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ มีอะไรจะให้ นะคะ คืนนั้นทั้งคืน ถามว่าคุณลุงแกนอนหลับไหม แกนอนไม่หลับค่ะ ถามว่าป้านิดนอนหลับไหม ป้านิดก็นอนไม่หลับค่ะ จนกระทั่ง ตีหนึ่งตีสอง ประมาณนี้นะคะป้านิดก็ งีบหลับไป แป๊บหนึ่งนะคะคุณลุงเขาก็อาจจะงีบหลับไปแป๊บหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะ ได้เวลาปกติเนี่ยป้านิดจะตื่นตีตีสี่ครึ่งหรือตีสี่ประมาณนี้นะคะ พอถึงเวลาป้านิดก็ลุกจากที่นอน โดยที่ไม่อยากปลุกคุณลุงเขาอะนะคะแต่คุณลุงเขาก็ ลุกขึ้นพร้อมกับป้านิดค่ะ หลังจากที่ ตื่นนอนกันแล้วนะคะคุณลุงเขาก็บอกป้านิดบอกว่าตามฉันมา ป้านิดก็ถามว่าแล้วจะไปไหนล่ะ แล้วคุณลุงก็เขียนรายละเอียด สิ่งสิ่งหนึ่ง ลงบน กระดาษให้ป้านิด พร้อมกับรายละเอียด ของรถทั้งสามคันแล้วก็ อีก หลายอย่าง ส่งให้ป้านิดค่ะ ซึ่ง ป้านิดก็ไม่รู้ว่าคุณลุงแกคิดอะไรอยู่นะคะคุณลุงแก คิดเป็นห่วงป้านิดหรือเปล่า คุณลุงก็บอกว่าตามมาเถอะ จากนั้นคุณลุงก็เดินลงไปที่ ห้องใต้ดินค่ะเพื่อนๆ แล้วคุณยุคุณลุง ก็เปิดตู้เซฟหยิบซองสีน้ำตาล ออกมาให้ป้านิด ซึ่งในซองสีน้ำตาลนั้น คุณลุงก็ได้บรรจุสิ่งหนึ่งไว้นะคะ คุณลุงเขาบอกว่า สิ่งนี้ มันจะ ช่วยให้คุณ มีชีวิต ที่ดีได้ ถ้าหากว่า ถ้าหากว่าไม่มีฉันแล้ว ซึ่ง ป้านิดก็ไม่รู้ นะคะว่า ในใจของคุณลุงนั้น เขาคิดอะไรอยู่ นะคะ เขาอาจจะคิดว่า เขาจะ ต้อง อ่าไม่รอดหรือเปล่า หรือ อาจจะเป็นเพราะว่า คุณหมอ ได้ส่งสัญญาณอะไร ให้คุณลุง รู้ก่อนหน้านี้ไหมอันนี้ป้านิดก็ไม่รู้นะคะว่า คุณหมอเขาได้คุยกับคุณลุง เรื่องอะไรหรือเปล่าถึงทำให้คุณลุง แกคิดมากได้ขนาดนี้นะคะ เมื่อ คุณลุงแกคิดมากขนาดนี้ ป้านิด ก็ยากที่จะทำใจนะคะเพื่อนๆค่ะเพราะว่า เราก็ไม่รู้เนาะว่าเกิดอะไรกับคุณลุงหรือ อ่า หรือ คุณหมอพูดอะไรกับคุณลุงแล้วหรือเปล่าโดยที่ยังไม่ได้บอกเราไหม ถามว่าป้านิดมีความกังวลใจไหม ป้านิดก็มีความกังวลใจลึกๆนะคะเพราะป้านิด ก็ยังไม่รู้นะคะว่า ไอ้ที่แกเป็นอยู่เนี่ยมันร้ายแรงขนาดไหนมันเป็นถึงขั้นไหนแล้วนะคะเพราะว่าคุณหมอก็ ยังไม่ได้บอกอะไรเลยนะคะ คุณหมอ นัด ฟังผลในวันที่สอง พฤษภาเนี่ยค่ะ ก็จะได้รู้ว่ามันเป็นอะไรแน่ๆนะคะ เท่าที่ได้คุยกับคุณหมอ พร้อมกับ พี่สาวของคุณลุง ก่อนหน้านี้ คุณหมอเขาบอกว่า ยังไม่แน่ใจ นะคะว่า เป็น คิดนีสโตนหรือ จะเป็น มะเร็งหรือเปล่านะคะป้านิดก็ได้แต่ภาวนาขออย่าให้ เป็นอะไรเลยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณลุงเขาก็ เตรียมตัวเตรียมพร้อมนะคะอ่าอย่างเมื่อคืนนี้ คุณลุง ก็ นอนไม่หลับอีกนะคะป้านิดก็นอนไม่หลับเช่นเดียวกันเพราะว่าคุณลุงเขาไม่หลับป้านิดก็ไม่หลับค่ะ ซึ่ง เรื่องราวและเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ มันเกิดขึ้นโดยที่ป้านิดก็ยังไม่ยังไม่ได้พร้อมที่จะ รับฟังนะคะป้านิดอยากจะให้สุขภาพของคุณลุงกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมอยากจะให้คุณลุงกลับมา กินอาหาร ได้เยอะๆเหมือนเดิม เพราะช่วงหลังๆมานี่นะคะเพื่อนๆขา คุณลุงเขา ทานอาหารได้น้อยมากนะคะก็คือน้อยกว่า ปกติเยอะจนเราตกใจนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อก่อนคุณลุงเขาจะ เป็นคนที่ชอบทำอาหารนะคะชอบที่จะ ทำอาหารนอกบ้านปิ้งย่างนั่งคุยนั่งเล่นกับเพื่อนๆนอกบ้าน แต่ ตอนนี้ คุณลุง เขาเขาคงจะ มีอะไรในใจอะนะคะ คือเขาเขาจะไม่บอกนะคะเขาจะไม่พูดกับเราป้านิดก็พยายามที่จะปลอบใจแกบอกว่าเนี่ย อ่าคุณหมอ เขาพยายามที่จะหาทางช่วยอยู่พยายามที่จะ ดูแลเคส ของคุณอยู่นะ คุณก็ ทำใจให้สบายอ่ะก็ไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกป้านิดก็พยายามที่จะปลอบใจแกนะคะ คือ อะไรที่ support จิตใจแกได้ป้านิดก็ทำนะคะป้านิดไม่อยากให้แกคิดมากนะคะ หลังจากฟังเรื่องราวการป่วยของคุณลุงไปแล้ว ป้านิดก็หวังว่าเพื่อนๆจะรักษาสุขภาพกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม โปรดเป็นแรงใจให้ป้านิดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับท่านผู้ชมใหม่และ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปของป้านิดในโอกาสต่อไปค่ะป้านิดออกคลิปพรีเมียร์ในทุกวันเวลา สิบแปดนาฬิกา เวลาประเทศไทยขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ